ครับผมก็ในส่วนที่เราต่อ R shunt เรียบร้อยแล้ว ในส่วนนี้ก็คือแรงดันในส่วนของแสดงค่าโวลต์ขึ้นมาเราก็ direct ตรงๆกับ แหล่งจ่าย power supply เข้ามาที่ตัว มิเตอร์ได้เลย ในส่วนนี้ก็คือแสดงค่าโวลต์ พอกดปุ่ม ในส่วนนี้ LED ติดที่คำว่า A ก็คือแสดงในส่วนของค่ากระแสที่วัด ได้ณตอนนี้แล้วก็กดปุ่มวัตต์ ก็ จะแสดงค่าวัตต์ ของโหลดตัวนี้ขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยในตัวของ DC Power Meter ก็จะมีค่า Volt ค่า Amp ค่าวัตต์แล้วก็จะมีในส่วนของค่ากิโลวัตต์ฮาว จะวัดค่าได้ 4 ตัวแปร เมื่อเราต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปกำหนดค่า Factor Scale ของตัว R shunt โดยที่กำหนด จำนวน กระแสของ R shunt หารด้วย จำนวนมิลลิโวลต์ก็คือ 30 ในส่วนนี้ก็คือ 30 แอมป์ หาร 75 มิลลิโวลต์ก็จะได้ที่ 0.4 ดังนั้นเนี่ยผมจะเข้าไป set Factor Scale ให้มันเป็น 0.4 เพื่อค่าวัด ที่อ่านออกมา จะได้อ่านตรง กดปุ่มฟังก์ชัน ประมาณ 3 วินาที เมนูแรกจะขึ้น Factor Scale กดปุ่ม Sub Menu เข้าไป ทำการเลื่อนดักแล้วก็ปรับ ให้เป็น 0.4 พอได้ 0.4 เลยแล้วกดปุ่ม Enter ครั้งหนึ่งครับ แล้วก็กด ปุ่ม Enter ค้าง3วิเพื่อออกจากโหมด การตั้งค่า หลังจากการต่อ มิเตอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะมาดึงข้อมูลผ่าน Modbus RS485 อันดับแรกครับผมต้องเข้าไปดูในส่วนของ node ID เครื่องนี้ก่อนว่ามันคือ node อะไร กดปุ่มฟังก์ชันค้าง3วิครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Enter มาเรื่อยๆ จนถึงคำว่า node ผมกดปุ่ม Sub Menu เข้าไป เป็น node 1 Enter ครับ Sub Menu เข้าไปในส่วนของ Baud Rate Baud Rate เป็น 9,600 Enter ครับ ในส่วนของ Parity กดปุ่ม Sub Menu เข้าไป Parity เป็น None Stop Bit ครับ กดปุ่ม Sub Menu เข้าไป Stop Bit เป็น 1หลังจาก รู้ค่า ในส่วนของ Communication แล้วก็กดปุ่มฟังก์ชันค้าง3วิเพื่อออกจากโหมด ในส่วนนี้ผมก็จะเปิดโปรแกรม Modbus Pro ขึ้นมา แล้วก็ไปที่ Connection นะครับกำหนด USB Serial Port คือในส่วนนี้เป็น COM port 4 Baud rate 9600 Parity เป็น none แล้วก็ Stop bit เป็น 1 หลังจากนั้นกดโอเค ในส่วนของการอ่านค่าของตัวมิเตอร์ตัวนี้ผมก็จะเข้ามาที่ Setup เลือก Read and Write Slave ID คือ ID 1 ฟังก์ชันที่ใช้ในการอ่านคือฟังก์ชัน 03 เริ่ม Start Address ที่ 0 ครับ ตอนนี้ผมใส่จำนวน Quantity ที่ 10 ค่า ดังนั้นเนี่ย เมื่อผมกด Connect ค่าแรก address 0 เนี่ย ก็จะเป็นค่าในส่วนของ Volt ก็คือ 12 Volt ถัดลงมาครับก็คือในส่วนของค่ากระแส ค่า Amp 0.33 แต่ Modbus ขึ้น 33 ดังนั้นเนี่ย บนตาราง Modbus ของตัว DC Power Meter เนี่ย มันจะมีตัวคูณให้อยู่นะครับว่าค่าที่อ่านขึ้นมาได้เนี่ย ต้องคูณเท่าไหร่ คูณ 0.1 อย่างเงี้ยครับ ยกตัวอย่าง หรือในส่วนของโวลต์ก็คือคูณ